อีกรอบนะคะ ให้ดูชักโครกของที่นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นปุ่มแบบนี้แล้วก็มีปุ่มบอกเรานะคะ มีรูปด้วยแบบถ้าเราอ่านไม่ออกใช่ไหมคะ เราก็อาศัย ดูรูปทำความเข้าใจเอานะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ แล้วก็มีโทรศัพท์ น่าจะแบบกรณีฉุกเฉินนะคะ เอาไว้โทรอย่างเงี้ยนะคะ ก็กระดาษทิชชู่ค่ะ ข้างบนนี้จะเป็นตัวกั้นประตูกับเนี่ยค่ะฟึ้งให้นุ่มๆ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะยืดหยุ่นยืดหยุ่น อันนี้ก็น่าจะแบบเอาไว้จับกันล้ม นะคะ ของในห้องน้ำก็จะมีแบบนี้ให้ อ่างอาบน้ำนะคะ ก็แบบมีที่กันล้มเหมือนเขาใส่ใจดีอะค่ะ เวลาเปิดก็ทางนี้เลยนะคะ เหมือนเดิมเหมือนกันทุกที่ ฝั่งนึงร้อน ฝั่งนึงเย็นนะคะ ฝั่งนี้จะร้อน ถ้าเราโยกมาฝั่งนี้จะเป็นน้ำเย็น เย็นมากนะคะ นี่ก็ดูกันหน่อยนะคะ เผื่อใครอยากจะอาบน้ำนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้